วันนี้จะมา ซื้อของไปทำสลัดโล จะทำแจกที่บ้าน เพื่อนบ้านปีใหม่ เอาแบบมีซิปล็อกอ่ะมันถ้าเหลือมันก็จะเก็บได้
เสร็จแล้วก็จะมีสลัดครีมแล้วก็ซีฟู้ดให้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาโผล่ที่แมคโครอีกแล้ววันนี้จะมา ซื้อของไปทำสลัดโล จะทำแจกที่บ้าน เพื่อนบ้านปีใหม่ เดี๋ยวเอาไข่ไปด้วยเพราะว่าไข่มีหลายเบอร์ตรงนี้แล้วก็ไปดูแป้ง แป้ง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  แป้งนี่เลย แป้งเยอะ แป้งต้องยี่ห้อยี่ห้อไหนอะยี่ห้อไหนก็ได้เพราะว่าเราก็ใช้ได้หมด แต่ว่าจะเอาแบบ
ไม่สนใจแบบนี้เหรอจ๊ะ
พันยาก อืม เอาแบบมีซิปล็อกอะมันถ้าเหลือมันก็จะเก็บได้ มันมีหลายแบบนะ มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมีแบบกลม ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบทำจากข้าวกล้อง เป็นจาก
ไรซ์เบอร์รี่
เบอร์ข้าวเบอร์รี่ อุ้ยเห็นเส้นแล้วอยากกินพวก
ส้มตำเส้นเล็ก
เออส้มตำเส้นเล็ก
ได้อร่อยนะสาว
อุ้ยสาว
อันเนี้ยใหญ่ไปก็อันนี้
เออ เอาไปด้วย เดี๋ยวเอาไปแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่า อย่างอื่นซื้อตลาด นี่ เบาๆ อากาศร้อนแล้วอะ รอ วันนี้ไปซื้อของทำสลัดกัน แล้วก็มาดูของที่จะ ไปย่างกินปีใหม่เพิ่มอีก แต่เมื่อวานก็ไปมาแล้วนะที่ตลาดเทิดไทย เดี๋ยววันนี้ไปตลาดเช้ากันโอ้อากาศไม่ได้หนาวมากนะวันเนี้ย อืม หน้าเซเว่นก็จะมีของขายร้านนี้อร่อยขนมเบื้อง โอ้วันนี้ตลาดคึกคักมาก ของที่ได้ก็คือนี่ที่จดมา อันนี้ก็ไปเก็บที่รถแล้วรอบหนึ่งนะ ของเยอะมาก รถจะชนไหม โอ้โหของเยอะมาก ผักผักใดๆ
ก็กินก็ได้
ตัวนึงสามคน
ไก่ที่เราแวะซื้อเป็นไก่ย่างวิเชียรวัดป่าที่สูงเนินเนี่ยใครก็รู้จักนะ อร่อยมาก เราซื้อมาครึ่งตัวแล้วก็เป็นปีกไก่ไม้หนึ่งแล้วก็ตับไม้หนึ่ง ชิมชิม อร่อยนี่ข้าวเหนียวนี่มวก น้ำจิ้มคือเด็ดสุดนี่ ชวบ อืม ข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อย ไก่ น้ำจิ้มอร่อยมาก มีความแบบ หวานๆเปรี้ยวๆ เค็มนิดๆ อร่อย ซื้อปลาร้าไปด้วย ปลาร้าบอง ตับจิ้มปลาร้า อืม อร่อยมาก สุด วันนี้รู้สึกอยากกินตับจิ้มปลาร้าบอง อร่อย ข้าวเหนียวร้อนๆ ว่า เดี๋ยวกินข้าวไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมของทำสลัดดีกว่า เตรียมห่อจ้า นี่เลย เสร็จแล้วก็จะมีสลัดครีมแล้วก็ซีฟู้ดให้นะจ๊ะ นี่อันนี้เป็นไส้กรอก น้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยสุดแล้ว นี่เลย วันนี้มีตำแตงนะจ๊ะ เดี๋ยวขอชิมก่อน อืม อร่อย ปลาร้าบองปลาร้าบอง ฉันอยากกินกับข้าวเหนียว อร่อย
เอาลูกชิ้นแดง
ไข่เจียวก็แหละ
จุนล่ะ จุนไม่กิน
วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเราทำสลัดโรลแจกนะ นี่ก็จะเป็นของขวัญปีใหม่ที่เพื่อนบ้านให้มานะ ก็จะมีขนมเปี๊ยะแล้วก็จะมีขนมเนี่ยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะเอาขนมเปี๊ยะไปแช่ อันนี้เราชอบกินนะ เพราะว่าแบบว่าชอบกินแป้งมัน ไม่ได้ชอบกินไส้นะ ชอบกินแป้ง เอ้ยมีของหลายที่เลยอะเดี๋ยวจะลองทุกอันเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า